สวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนในช่องอ้ายบ่าวหลักสี่พาเลาะครับวันนี้ มื้อนี้มาลงตลาดทั้งอำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยพี่น้องมื้อนี้ พี่น้องโอ้ฝนตกก่อนลงของครับ อ่า บรรยากาศพี่น้องเฮาก็มาเลือกของ เรื่อยๆครับ เอาค่อยติดตามมาสิหมานหรือบ่หมานเนาะมื้อนี้เนาะ ครับผมเลือกได้นะครับเด้อยี่สิบสามอย่างห้าสิบได้นะครับ หน้าร้านก็เละคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตก ช่วงก่อนลงตลาด เป็นตมเป็นย่างทางยางครับ อ่า
กดไลค์กดแชร์ด้วยคือว่าเนี่ยบ่
เนื้อ เนื้อโลละจักบาทก่อนลงละ
สองร้อย
เนื้องัวโลละสองร้อยได้พี่น้อง
หักร้อยห้าสิบบาท เงินอยู่ไสเลย
สองร้อยครับ
เงินเขาได้
เอาแม่มันมาขาย อันนี้จักบาทนี่ของแรก
ของละร้อยจ้า
กองอร่อยแล้ว เนี่
กำลังไหลสดขายยังมึงขายได้ตั้งหากของได้
ย <laughs> ปวดแล้วพี่น้อง อยู่ตลาดเนี่ยเมื่อแรงอำเภอเขาวง วันอังคารเด้อพี่น้องเด้อ หนทางก็ย่างบ่เป็นใจดอกพี่น้อง คนก็ย่างหลายหลายร้านค้าก็หลายครับ
เนี่ยเห็นว่านี่กูพูดสิ
โพดแล้ว ข้าวแตนโดนัทพี่น้อง
จะกลับบ้านแล้วจ้ะ
รสแซ่บกรอบดีเลยครับหอม เดี๋ยวคำจักหน่อยจะพาพี่พ่อน้องย่างเลาะเบิ่งร้านค้าครับแต่ตอนนี้เบิ่งทางนี่ล่ะ โอ้ยโคตรลำบากเลยพี่น้อง ส่วนลูกค้าสิย่างเข้ามาหาแต่ละร้านได้ก็ลำบากแหน่จักหน่อยฝนมันตกก่อนสิลงตลาดครับ
สองร้อยจ้า
ไข่เข่าพี่น้อง แผงละหกสิบบาทอืม เออฟังทางนี้หกสิบบาทครับ ไข่ลูกก็มีไข่โตนะครับ ถุงละยี่สิบบาทแผงละสี่สิบบาท อันนี้ไข่หน่อยครับพี่น้อง แผงละสี่สิบบาท เพิ่นอัดมาเต็มรถเลยครับ <laughs> แต่แมันอยู่บัวขาวปานนี้ในเมื่อแล้ว <laughs> ชิ้นละสิบบาทนะเนาะ
ใช่ค่ะสิบบาทค่ะ
อืม
สดใหม่ทุกวันค่ะ
นี่แหละครับพี่น้องมุมสูงๆของตลาด อำเภอเขาวง ยามมื้อแลงวันอังคารครับ เนี่ยแถวนี้ เสื้อผ้ามือสองเบิดเด้อพี่น้องตาลงบ่ได้เบิ่งทีละน้ำ เสียงเขียด <laughs> เสียงเขียดฮ้องเต็มอยู่ <laughs> ย้ายไปลงแถวหุ่นเบิดครับ แต่ฟังทางเงินก็บ่ได้ลงครับนั่น ฟังทางนั้น เสื้อแฟชั่นพวกรองเท้ายังบ่ได้ลงครับ เดี๋ยวแต่ โซนกับข้าวตรงมานี่แหละพี่น้อง <sighs> โอ้ อังคารที่ที่หาได้พี่น้องนี่ฝนตกแบบนี้ เงืดผมก็เงืดอยู่ หาอังคารติดต่อกัน ขึ้นได้ว่าล่ะพี่น้อง ลงเครื่องล้อเลย
ไม่ไปหรอกดัน จบแล้วจบแล้วพี่อ๋องดันดีกว่า
เออ
ดันถอยด้านหน้า
ด้านหน้าบ่ ค่ำมืดแล้วพี่น้องเออ ตะเว็นกำลังสิตกดินเนาะ ร้านผักของผมเองก็ ลูกค้ามาเรื่อยอยู่หรอกพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็ย่างยากคือว่าล่ะ ฟ้าฝนบ่เป็นใจครับ เบิ่งแต่ทางย่างแล้ว พ่อค้าแม่ขายก็เก็บเด้อเด้พี่น้องข้างร้านข้างหยังก็เริ่มทยอยเก็บแล้วครับ อืม เริ่มสิเก็บแล้วครับเพราะว่ามันก็ค่ำนะคนก็บ่ค่อยย่างมาแล้วพี่น้อง เป็นไดน้อมื้อนี้ร้านเฮา บ่คือปานใดเด้พี่น้องมื้อนี้
เบิ่งแน่ล่ะบ่อนใบร้อย
ผักก็ยังหลายครับพี่น้อง อ่ะ ผักยังหลายครับ ไปเบิ่งดอกขจรก็งามครับพี่น้อง อ่ะ งามๆอยู่ยัง มื้ออื่นพุ่นล่ะครับพี่น้องจั่งสิได้ว่ากันใหม่ มื้อนี้ก็คือสิได้เก็บของเนาะ เสียงเขียดน้อยฮ้องแล้ว <laughs>
พอได้จ้ะ พอได้ไปพอได้ไปฝาก
<laughs> ครับพี่น้อง ค่ำมืด มาแล้ว ก็สิได้เก็บของตัวละพี่น้อง กับแม่บ้านสองคนงอกแงกงอกแงกอยู่นี่พี่น้อง ตัวสีแล้วครับลงพักไว้ <laughs> แล้วมันขายบ่ได้เนาะก็สิประมาณนี้แหละ มื้อนี้ก็ถือว่า โอ้ เจ็บตัวหนักอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ ขายของบ่หมานนะพี่น้องได้แต่ค่าน้ำมูกน้ำมันเมื่อ ค่า อยู่ค่ากินหาเอาข้างหน้า <laughs> โอ้ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะมีมือได้มือบ่ล่ะผมว่า เออแต่สิได้ซุมื้อเป็นไปบ่ได้ดอกผมว่าเนาะ เอาคลิปหน้า จะพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผมสิไปตลาดใดก็อย่าลืม เบิ่งแล้วก็อย่าลืมติดตามให้บ่าวหลักสี่พาเลาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมในเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ